ทรัพยากรชีวภาพคือจุดแข็งของประเทศไทย เปรียบได้กับเป็นแสงสว่างอันล้ำค่าของการมีอยู่มีกินของคนไทย
การสร้างเศรษฐกิจจากความหลากหลายทางชีวภาพนั้น ลำพังแต่เพียงการมีความหลากหลายทางชีวภาพอาจจะยังไม่มากพอ สำคัญกว่านั้นคือประเทศไทยมีภูมิปัญญา ซึ่งพี่น้องบรรพชนได้รู้วิธีการใช้ประโยชน์จากความหลากหลายทางชีวภาพ และนี่คือจุดเริ่มต้นของการพัฒนาเศรษฐกิจจากความหลากหลายทางชีวภาพ
BEDO สนับสนุนชุมชนใช้ความหลากหลายทางชีวภาพและภูมิปัญญาท้องถิ่นมาพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ที่แตกต่างและสร้างรายได้ที่มั่นคงอย่างเป็นรูปธรรม
ในแต่ละภูมินิเวศ มีความหลากหลายทางชีวภาพที่โดดเด่นแตกต่าง มีภูมิปัญญาท้องถิ่นในการกินใช้เพื่อให้เกิดปัจจัยสี่ สามารถดำเนินชีวิตได้อย่างมีสุขภาวะที่ดี แต่เท่านั้นยังไม่พอ สิ่งที่สพพ.ดำเนินการคือการนำเอาความรู้มาพัฒนาต่อยอด สร้างเป็นผลิตภัณฑ์หรือบริการ ควบคู่ไปกับการค้นหาศักยภาพของความหลากหลายทางชีวภาพ ที่แต่ละชุมชนท้องถิ่นมีอยู่ รู้นำไปสู่การพัฒนา และนำไปสู่การรู้คุณสร้างค่า หวนกลับมาสู่การดูแลรักษาหรือการอนุรักษ์
การพัฒนาเศรษฐกิจชีวภาพหรือ Bioeconomy ระดับชุมชน สร้างเศรษฐกิจในบริบทใหม่ คือการสร้างรายได้เป็นเครื่องมือของการอนุรักษ์ หรือในทางกลับกัน คือใช้การอนุรักษ์เป็นกลไกของการสร้างรายได้
ความหลากหลายทางชีวภาพจะถือเป็นต้นทางสำคัญที่นำไปสู่การสร้างเศรษฐกิจให้กับชุมชนท้องถิ่น ซึ่งเป็นผู้ที่อยู่ติดกับฐานทรัพยากรเป็นหลัก อยู่ภายใต้การน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นหลักการสำคัญในการดำเนินงาน ซึ่งการดำเนินงานเหล่านี้ไม่ใช่แต่เพียงการพัฒนาเศรษฐกิจในระดับชุมชนเท่านั้น การยกระดับไปสู่การเป็นผู้ประกอบการ และสร้างเศรษฐกิจมหภาคให้กับประเทศ ให้กลายเป็นเศรษฐกิจกระแสใหม่นำความมั่งคั่งที่มั่นคงมาสู่ประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ความมั่นคงของท้องถิ่นไทย และการคงอยู่ของความหลากหลายทางชีวภาพ ซึ่งเป็นหนึ่งในทรัพยากรสำคัญของประเทศไทย
BEDO ได้สร้างแสงสว่างจากจุดเล็กๆนี้กระจายสู่ชุมชนทั่วประเทศ ได้เพิ่มพื้นที่สีเขียว สร้างโอกาสสร้างรายได้แก่ชุมชนอย่างยั่งยืน